ครับสวัสดีครับอยู่ที่ชิตวาค้าไม้นะครับวันนี้พามาดูนอกสถานที่นะครับเป็นหน้างานของลูกค้านะครับเป็นคุณสมบูรณ์นะหน้างานอยู่ที่หมู่บ้านนวธานีซึ่งหมู่บ้านนี้เนี่ยเราก็นำเสนอตัวไม้สักพื้นไม้สักแล้วก็บันไดไม้สักของเราเนี่ยเข้ามาเนี่ยหลายหลังแล้วคุณสมบูรณ์ก็เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆนะครับวันนี้ขออนุญาตท่านมาถ่ายหน้างานที่ตัวบ้านของที่กำลังสร้างนะครับนี่ใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับบ้านคุณสมบูรณ์สวยงามมากวันนี้เราขอ insert เฉพาะตัวส่วนของงานไม้บันไดที่เรานำมาทำแล้วกันเป็นบันไดและพื้นนะเริ่มจากบันไดก่อนนะครับผมบันไดตัวนี้เป็นไม้สัก อันนี้เลยนะฮะ คือให้ดูตัวรูปแบบของบันไดก่อนอันนี้เป็นขนาดที่สั่งพิเศษมีทั้งเมตร20เมตร50นะครับผม นี่ครับให้ดูตัวไม้คือให้ดูตัวนี้เลย นี่ครับตัวไม้เนี่ยเลือกใช้ไม้แก่นะครับอายุตั้งแต่40 ปีขึ้นไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไม้เนี่ยจะมีความแก่แล้วก็ลวดลายไม้เนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับ สังเกตได้เลยว่าไม่มีกระพี้นะแล้วก็ตาไม้จะน้อยมากนะครับคือมีตาได้ให้ดูตรงนี้ครับคือเป็นพวกลายไม้ลายภูเขานี่นะครับตาไม้เป็นตาไม้ธรรมชาตินะครับอย่างเงี้ยเรียกลายภูเขานะคือตัวไม้เนี่ยครับมันจะต้องมีลวดลายไม้สักเนี่ยต้องมีลวดลายของเขาด้วยเพื่อความสวยงามนะครับผมแล้วก็คือหลายๆท่านเนี่ยชอบแบบไม่มีลวดลายไอ้ตัวนั้นนะมันจะเป็นลักษณะของไม้อัดมากกว่าเนี่ยไม้สักเนี่ยนี่คือเสน่ห์ของมันเลยตาไม้แบบนี้นะครับเป็นตาเป็นไม่ทะลุนี่นะลายไม้แล้วนี่ก็มาดูส่วนของชานพักนะฮะชานพักตัวนี้เราจะใช้ตัวไม้1 นิ้วนะครับมาทำนี่ครับนี่คือส่วนของชานพักนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ ลักษณะคือเป็นไม้เมตร50 เซนนะครับอันนี้ครับเวลาที่ทำเนี่ยช่างเขาจะตัดแล้วก็ตัดแต่งเข้าไปกับตัวขอบบัวของมันด้วยเพราะงั้นเนี่ยเรียบเนียนสวยงามนะครับให้ดูเลย ตัวงานเนี่ยครับเรียบสนิทไปกับตัวขอบบัวนะครับขอบบัวเนี่ยจะใช้เป็นไม้สักก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นไม้ PVC ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วก็จะมีตัวนี้สำคัญเลยคือตัวจบงานนี่ครับเราจัดการเรียบร้อยนะครับจบงานระหว่างที่จะไปต่อกับกระเบื้องหรือว่าจะเป็นตัวไม้ทีเนี่ยตัวนี้สำคัญมากว่าความสวยงามไม่สวยงามเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวนี้ตัวสุดท้ายเลยนะครับผมมีทั้งลูกตั้งก็คือตัวนี้นะบังขั้นมันแล้วก็ลูกนอนนะครับการที่เราจะทำตัวไม้บันไดเนี่ยครับเราจะต้องลบมุมตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะจะมีการเพ่มุมนะครับเพื่อให้ตัวไม้เนี่ยไม่คมมากเกินไปที่เวลาจะปูนเดินขึ้นเดินลงนะครับผมครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับงานบันไดไม้สักนะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อตัวไม้อย่างเดียวเพื่อไปติดตั้งเองนะหรือว่าจะให้ทางชิตวาค้าไม้ติดตั้งให้นะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0984414224 นะครับหรือว่าทางไลน์นะครับ @stwwood นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นตัว ข้อมูลด้านล่างนี้ครับแล้วก็รวมทั้งมีเพจด้วยนะเข้าไปตามได้นะครับเพจ STWWOOD รวมทั้ง TikTok นะครับ YouTube ก็ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับยังไงเดี๋ยว insert ขึ้นด้านล่างให้ได้นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูหน้าตัวไม้จริงที่โกดังครับอยู่ที่บางใหญ่เยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกตเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งตัว location เข้าไปให้นะครับก็ ถ้าสนใจบันไดไม้สักสวยๆแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อไม้ไปติดตั้งเองนะครับ หรือว่าจะเป็นการให้เรารับติดตั้งให้นะครับ รับทำงานทั่วไทยนะครับผมยินดีบริการทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการติดตามวันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ